สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมมิสเตอร์ป๋อง กับช่องคนหลงทาง Channel นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เจ้าชาเย็นของผมก็ยางระเบิดไปหนึ่งเส้นพอดีก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วเชียว แต่ก็เปลี่ยนไม่ทันนะระเบิดไปก่อน แต่ก็เปลี่ยนเอายางอะไหล่ลงใช้ฮะตอนนี้ก็ขับมาผมก็จะเข้าร้านยาง ตอนนี้ผมอยู่เส้นที่จะไป จะไปอำเภอดอยสะเก็ดอะครับ แยกวงแหวนที่สองเลี้ยวขวา หันหัวไปทางดอยสะเก็ดแหละครับ จากคลิปที่แล้วก็พอดีได้เจอกับพี่เอด้วยนะฮะ ก็จากช่อง นายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินนั่นแหละครับพี่เอ คนหล่อคนใจดีคนน่ารักของเรานะฮะผมก็ เอฟ ซี พี่เอคนหนึ่งแล้วครับ ติดตามตลอด เป็นทั้งไอดอลของผมแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาด้วยนะฮะผมทำคลิปมาพี่เอก็ให้คำปรึกษาหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องกล่าวขอบคุณ ถือโอกาสเอาคลิปนี้มากล่าวขอบคุณพี่เอด้วยแล้วกันนะถ้าพี่เอฟังอยู่ก็ขอบคุณมากนะพี่ เป็นที่ปรึกษาให้ผม ในหลายอย่างฮะแกใจดีจริงๆฮะพี่เอนี่ใจดีจริงๆมีอะไรก็ โทรคุยโทรปรึกษาได้นะฮะ ไม่รู้เรื่องตังค์จะปรึกษาได้หรือเปล่าฮะลองลองติดต่อกันเองแล้วกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมก็จะ เข้ามาเปลี่ยนยางนะฮะเดี๋ยวผมหาร้านก่อน พอดีนัดหมายกับพี่มาร์คไว้ที่ร้าน ศรีสุนทรกันยางฮะ จะอยู่ตรงมุม เขาเรียกแยกอะไรแยกที่เรามาจากจะไปดอยสะเก็ดนะครับถ้าเรามาจากวงแหวนรอบสองเราเลี้ยวขวามาหันหันหัวไปดอยสะเก็ดมันจะตัดวงแหวนรอบสาม ร้านตรงจะจะอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะฮะผมก็ใกล้ๆถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนเพราะว่า ตรงนี้รู้สึกว่าเขาทำทางใหม่ ไม่รู้เขาเอาทางเข้าไปไว้ตรงไหน ร้านศรีสุนทรนี่นี่นะเนี่ย ร้านอยู่ตรงนี้ฮะแต่ผมหาทางเข้าก่อน โอเคนี่ฮะ ให้บริการเรื่อง ยางรถบรรทุกนี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้พี่มาร์คอยู่ตรงนี้รอเรา พี่มาร์คเขาเอาสิบสองล้อมาเปลี่ยนนะมามาตั้งศูนย์ พี่ไม่หลบให้ผมหน่อยเหรอครับ ใจคอพี่ก็จอดดูผมเลยเนาะ ครับในร้านศรีสุนทรนี่ก็กว้างขวางนะครับสะดวกสบาย มียางรถใหญ่ให้ เลือกหลากหลายยี่ห้อครับ เดี๋ยวก่อนนะพี่มาร์กอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ผมต้องกลับรถเข้าหรือเปล่าถอยรถเข้าหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมมองหาพี่มาร์กก่อน นี่ฮะ ทีมงานช่างผู้ชำนาญการนะพี่มาร์กเดินมาแล้วเนี่ย ถอยเข้าเลยก่อ ถอยเข้าเลยก่อ ถอยเข้าเลยยัง ถามว่าเปลี่ยนยางอ่ะ ข้างข้างซ้าย ข้างซ้ายข้างหลังสุด โอเคครับ พี่มาร์กบอกว่าถอยเข้า ผมต้องม้วนก่อน นะฮะดูบรรยากาศในร้านนะฮะกว้างขวางฮะ เอารถใหญ่เข้ามานี่ ม้วนได้อะ นี่เจ้าสิบสองล้อของเราจอดตรงนี้ฮะ
เลขไม้ด้วยค่ะ
เลขไมล์ สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
สามหกสอง
สามหกสอง
จุดสี่เอาไหม
ฮะ
มีจุดสี่แล้วก็
อะไรนะ
<laughs> มีจุดสี่ด้วย
อ๋อ
<laughs>
สองแปดเจ็ดสามหกสองนะ
โอเคจ้ะ ครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเราไปหาดูยางหน่อย อ่า ข้างซ้าย
ซ้ายฝั่งโน้น
ครับฝั่งโน้น คู่หลังคู่หนึ่งเลยฮะ ครับ
ทั้งคู่เลยนะคะ
คู่นะฮะ เอายางอะไรขึ้นแขวน
สองเส้นนี้
คู่หนึ่งครับผมเอาไอ้เส้นในขึ้นแขวนได้ในอะไรเพราะว่าอะไรนะมันมันแตกมันระเบิดไปเมื่อกี้นะครับ
เอาเส้นในใส่อะไร
ครับผม
ยกไปได้เลยจ้า
ได้แล้วก็เอาเส้นใหม่ใส่คู่นี้
ค่ะเส้นไหนใส่คู่นี้
ครับ
เส้นในใส่อะไร ค่ะเส้นในใส่อะไร เอาเป็นอะไรคะกรอบเดิมหรือว่า
อ่า อยากได้ลายเนี่ย
พี่โจพี่โจจะให้เอาเป็นอะไรเป็นอันนี้เหรอคะ
ใช่ โอตานิตัวเนี้ยมีไหม
ตัวนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเช็คให้
เพราะตัวนี้มันใช้ดีกว่าใช้ดีกว่าตัวนู้นอ่ะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสามอยากได้เป็นหนึ่งหนึ่งสามเนาะเดี๋ยวเช็คให้มี
ข้างตัวเปลี่ยนเป็นฉีก
เส้นไหนอ่า
ข้างโน้นเหรอยัง งบประมาณยังไม่ออก
นั่นเนาะเปลี่ยนลงแล้วเอก
เปลี่ยนลงแล้ว
เปลี่ยนลงแล้วอะไรเปลี่ยนแทน
หัวหน้าก็เบิกงบให้ผมเนี่ย มีงบไหม
ไม่มี
มีงบเปลี่ยนยางไหม
ไม่มี
<laughs> จัดการสิ นี่ฮะทีมงานช่างผู้เชี่ยวชาญฮะ
อ๋อ เปลี่ยนไหนเป็นพูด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 แล้วเอาพูดใส่อะไรขึ้น
เออเอาอะไรนะแขวนคืนไหม หรือว่า
เปลี่ยนพูดนี้
นี่ฮะ พอมาถึงปุ๊บแต่ละแผนกแต่ละคนเนี่ยรู้หน้าที่เลยฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ของงบผมเลยทำเส้นโลเปลี่ยนให้ละ
ฮะ
งบผมมาสองเส้นโลแต่ผมเปลี่ยนเส้นเดียวอ่ะ
อ้าว ทำไมคุณใช้งบอย่างนั้นอ่ะคุณท่าน <laughs> เป็นที่ไหนที่เนี่ย
แต่เส้นนี้เส้นเดียวอ่ะเราอะไรลงมาแทนพุ่นอ่ะเรายังตอบอะไรอ่ะ
สิบ สิบสองล้อเราก็เปลี่ยนนะสิบสองล้อเราเปลี่ยนคู่
เนี่ยเส้นนี้ก็เปลี่ยนให้เนี่ย
มันคนละเบอร์กันไอ้ตัวเนี้ย
ก็แล้วก็ ราคามันก็ใกล้เคียงกันเปลี่ยนเลย
เหรอ
ตั้งเดียวเลย
ครับผมตอนนี้เรา ให้เจ้าหน้าที่ทีมช่างเขาทำงานก่อนนะครับ ก็พาดูบรรยากาศฮะ นี่ไง โอ้โห รถทัวร์ก็มาเขามีบริการตั้งศูนย์ด้วยนะครับ มีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ นี่ครับเจ๊เจ้าของเลยครับ ที่จอดรถกว้างขวางมากๆนี่ครับเจ๊ใจดีเลยครับเนี่ย
อันนี้อะไร
<laughs> ผมทำผมทำ ยูทูบ ให้เจ๊
โอ้ยโอ้ย
ไม่เขินหรอกไม่เขินหรอก
บอกก่อน
<laughs>
แบบตื่นมาตีห้าติดขนตาตั้งกระเป๋ารอเลย
ปกติก็สวยแล้วครับเจ๊ มีตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยครับ
มีอะไรเอามาให้เขาไปหมดเลย
<laughs> มีบริการรถใหญ่ มียางทุกอย่างใช่ไหมครับของของเจ๊
ใช่มีหมดเลยยางรถเล็กรถใหญ่รถไถ รถสิบล้อรถอะไรล่ะรถคันข้างถนนรถแกล่งรถบดมีหมดเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่เตรียมอ่ะไม่พอเลย
<laughs>
ตัวหน่อย
เจ๊เจ๊ก็น่ารักนะฮะคุยน่ารักคุยกันเองดีฮะ สนใจก็ สนใจเปลี่ยนยางเข้ามาได้เลยนะฮะ โอ้โห <laughs> อ๋อพี่ช่างเขาทักทายนิดหน่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยเจ๋งมาก ใส่เอฟเฟกต์ด้วย
นี่ครับทีมช่างผู้ชำนาญงานฮะ นี่ มีบริการตั้งศูนย์รถใหญ่ฮะ โดยเฉพาะ คันนี้ห้าสิบสองล้อปกติเราหาที่ตั้งศูนย์ยากนะเพราะว่ามันจะเป็นล้อคานคู่ แต่ที่นี่เขามีบริการให้เรียบร้อยครับผม
บอกเขาหน้าเลย
น่ะ
เอาละพี่เดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย มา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  เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน มามามาเดินหน้ามาเดินหน้ามา พอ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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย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  ถอยถอย พอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราตั้งศูนย์แบบสองเพลาได้ด้วยนะ เครื่องเครื่องเครื่องสูงเครื่องเครื่องเครื่องโอ้โห เครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดจากฮันเตอร์เลย มาจากเมืองนอกเลย
โอ้โห วันนี้วันนี้เจ๊ออกมา present เองเลยนะครับเนี่ย
ปล่อยปล่อยเบรกเลยเด้อหมดแล้วครับหมดแล้ว นะเบรกยังเบรกมือเหรอปล่อยมือเลยครับปล่อยเบรกทั้งหมดเลย
โอเคครับช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานสะดวกครับเราจะจะพักกันถ่ายไว้ก่อน
โอ้ยไม่ไปถ่ายปะแน่
เขามีบริการแจกเลยครับ
ก็จะมาถ่ายไปทำไม เนี่ย อยู่ข้างล่างได้กี่คนอ่ะ คนเดียวเนาะ พอไหม
พี่ศรีสุนทรเขา take care ทั้งลูกค้าทั้งเจ้าหน้าที่ของของร้านเองนะฮะ พี่แม็กบอกเยี่ยม ชอบไหมพี่แม็ก ชอบเอ็มร้อยหรือชอบอะไร
ร้อยครับ
อ๋อโอเค
มีก็ผ่อนสองห้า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 แปด ไม่เดียวเนี่ยแปดสองห้าห้าห้าสิบอ่ะ
ที่ร้านศรีสุนทรเขาก็มีบริการตั้งศูนย์รถเล็กด้วยนะฮะไม่ใช่จะทำแต่รถใหญ่นะฮะ รถเล็กรถปิกอัพ ทางร้านก็มีบริการด้วยนะฮะ ส่วนรถใหญ่ก็อยู่ทางนู้น เป็นร้านที่กว้างขวางครับ คิดดูว่าผมเอาเจ้าชายเย็นเข้ามาม้วนหัวได้อะ ก็ไม่ได้แคบนะฮะ คุณแม็กทำอะไรครับ
สอบถามราคายางอยู่ครับ
จริงเหรอ นี่คือ อุปกรณ์ที่ ครบครันนะฮะ ของ ร้านศรีสุนทร จริงๆเขาชื่อ เขาชื่ออะไรนะศรีสุนทรออโต้ ใช่ไหม
ศรีสุนทรออโต้
แต่เราส่วนมากเราจะเรียกกันศรีสุนทรกันยาง อุปกรณ์ครบครันเลยฮะพร้อมทีมงานที่มืออาชีพ ครับ ครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนยางใหม่สิบสองล้อเราก็ ตั้งศูนย์
เราลองความขับกันเลย
ฮะ นี่ เดี๋ยวเรารอบิน เซ็นบิน แล้วก็กลับบ้านเรา นั่งนี้ของใครเซ็นไปยัง ของผมอะ อ๋อต้องเซ็นบินก่อนครับ
โหลดยกไปยก
ใช่ค่ะ มีโหลดมียก
ครับผมตอนนี้เราก็ จัดการเรื่องเอกสารเรียบร้อยฮะเตรียมตัวเอารถกลับ เมื่อกี้พี่มาร์คถามว่าอะไรนะรถเล็กก็ทำใช่ไหม
รถเล็กก็ทำ
รับทั้งโหลดทั้งยกใช่ไหม
ใช่แล้วครับ มีบริการครบทุกอย่างตรงไหนเอ่ยรับสินค้า
ผู้รับเงินก็ได้เหรอ เหรอ
ต่อกันนะ
อ๋อโอเค
อันนี้มีเส้น
เราไม่อยากจะเอายอดการใช้จ่ายของเราออกสื่อ <laughs>
โอ้ ผมผมแปลงเหลือ
เหรอ
ห้าสิบบาท
อ๋อแพงกว่าห้าสิบบาท นี่ครับ
เดียวเฮ้ยยังไม่แปด
ก่อนกลับครับ เจมีของฝากของแถมด้วย
เกมเกมแปด เอาปฏิทินค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สี่สองศูนย์
นี่ครับอภินันทนาการจากร้าน ร้านอะไรนะเจ๊
พรอาโต้ค่ะ
ศรีสุนทรออโต้นะครับบริการรับ เกี่ยวกับยางรถฮะทั้งรถเล็กรถใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ใช่รถเล็กรถใหญ่เครื่องจักรมีหมดเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเข้ามาใช้บริการใหม่ครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
หาได้
ครับเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วเราก็ เดินทาง เอาหินไปส่งที่แผนต่อครับเพราะว่าหินยังคารถอยู่ ครับผมสำหรับร้านศรีสุนทรออโต้นะฮะ ก็ การบริการ เยี่ยมครับผม ยางสั่งได้ครับ จะเอาไซส์ไหนยี่ห้ออะไร สั่งเจได้เลยครับเจจัดให้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ สำหรับผมมิสเตอร์ป๋อง กับช่องคนหลงทาง Channel นะครับ อ่าก่อนจบคลิป ก็อย่าลืมนะครับเกือบลืมไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกับคนหลงทาง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ